โรมาเนสอาร์ตหรือศิลปะโรมาเนส มีลักษณะของการผสมระหว่างศิลปะโรมันกับศิลปะอารยชนเยอรมันในช่วงคริสตศตวรรษที่ 11 ถึง 12 มีศูนย์กลางอยู่ที่ฝรั่งเศส มีลักษณะเรียบง่ายไม่หรูหราเหมือนศิลปะไบเซนไทน์ เกิดจากการสร้างสรรค์ของฝ่ายคริสตจักรเป็นส่วนใหญ่
จิตรกรรม เขียนด้วยสีปูนเปียกตกแต่งผนัง ซึ่งปัจจุบันได้ถูกทำลายโดยดินฟ้าอากาศเสียหายเป็นส่วนใหญ่ และได้รับการเขียนทับใหม่โดยศิลปินในสมัยต่อมา จิตรกรรมอีกลักษณะหนึ่งคือ จิตรกรรมประกอบหนังสือหรือประกอบคัมภีร์ไบเบิล ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 จิตรกรรมโรมาเนสก์มีรูปร่างลักษณะแบน และแสดงเส้นเป็นระเบียบมั่นคง มีพลังจากการบิดเอี้ยวและวนเป็นวง ผลงานจิตรกรรมภายหลังพุทธศตวรรษที่ 17 เริ่มมีมิติทางรูปทรงอย่างงานประติมากรรมมากขึ้น แต่ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา
ในด้านสถาปัตยกรรม ลักษณะเด่นคือการสร้างวิหารขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางของวัด หลังคารูปโค้งแต่ไม่ใช่หลังคาโดมเหมือนศิลปะไบเซนไทน์ ผลงานชิ้นสำคัญคือวิหารแซงต์เอเตียนในฝรั่งเศส และหอเอนปิซ่าในอิตาลี และในส่วนของด้านประติมากรรม ส่วนใหญ่เป็นงานแกะสลักหินตามฝาผนังเหนือประตูหน้าต่าง เป็นเรื่องราวในคริสตศาสนา ใช้ลวดลายแบบเรขาคณิตตามแบบชนเผ่าเยอรมันโบราณ รูปแกะสลักมักเรียวยาวไม่เหมือนจริง ช่วยเน้นจินตนาการ ซึ่งแตกต่างจากศิลปะกรีกและโรมันที่เน้นรูปทรงสัดส่วนเหมือนจริงตามธรรมชาติ
ตัวอย่างได้แก่วิหารแซงต์เอเตียนในฝรั่งเศส หอเอนปิซ่าในอิตาลี ประตูวัดซานตาครูซในสเปน พระแม่มารีและพระบุตรที่วัดเซนต์โจนเทรโดประเทศสเปน
ทางด้านซ้ายมือจะเป็นการตัดสินครั้งสุดท้ายที่หน้ามหาวิหารบอร์จฝรั่งเศส ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นแคลมองเฟอรอนที่ฝรั่งเศส ตัวอย่างทางด้านซ้ายมือเป็นภายในวัดซันตามารีประเทศสเปน ส่วนทางด้านขวามือเป็นวัดเซนต์ออสเตรมอยที่อีซัวฝรั่งเศส
ศิลปะยุคโกธิกนะคะ จิตรกรรมเน้นการเคลื่อนไหวเหมือนจริงทางธรรมชาติ จุดเด่นของศิลปะยุคโกธิก นิยมใช้รูปทรงที่มาจากธรรมชาติ และรูปทรงแบบอินทรีรูป ซึ่งมีความรู้สึกว่าเจริญเติบโตและงอกงามได้ลื่นไหลค่ะ สถาปัตยกรรมโกธิกจึงมีลักษณะรูปแบบสูง เรียวแหลม พุ่งยอดสูงสง่าขึ้นเสียดฟ้า เป็นสิ่งที่แทนศรัทธาของคริสตศาสนิกชนที่มีแรงศรัทธาในศาสนาอย่างมาก การแสดงถึงความรู้สึกพุ่งขึ้นสูงสุดค่ะ ศิลปินดังในยุคโกธิกนะคะ จอโต ดิบอนโดเน่ค่ะ เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปในนามจอโต เป็นสถาปนิกและจิตรกรชาวอิตาลีจากเมืองฟลอเรนซ์ ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนสร้างสรรค์ผลงานที่ก่อให้เกิดกระแสใหม่ในสังคมค่ะ นำไปสู่ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาในที่สุด เป็นผู้วาดภาพตามกฎของธรรมชาติ และจอโต้ได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลเมืองฟลอเรนซ์เนื่องจากความสามารถค่ะ
ศิลปะเรอเนซองส์อยู่ในช่วงศตวรรษที่ 14-15 เป็นยุคที่ฟุ่มเฟือยที่สุด หรูหราที่สุด กามารมณ์ที่สุด เป็นช่วงเวลาหรือยุคแห่งการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในยุโรป หลังจากที่ได้ผ่านยุคกลางหรือยุคมืด ซึ่งกินระยะเวลายาวนานกว่า 1,000 ปี ตั้งแต่ประมาณศตวรรษที่ 5-15 จุดเด่นของยุคนะคะ การรุ่งเรืองและล่มสลายของอาณาจักรโรมัน การเสื่อมของโรมและการเติบโตของคอนสแตนติโนเปิล การแพร่ขยายอำนาจของอาณาจักรออตโตมัน สงครามครูเสดระหว่างคริสต์และมุสลิม เพื่อแย่งชิงแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ สงคราม 100 ปีระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศส นักบุญจอห์นออฟอาร์ค ความศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้า ศิลปินคนสำคัญนะคะ ลีโอนาร์โด ดาวินชี ตัวอย่างภาพของเขานะคะ โมนาลิซา ภาพสตรีกับเออร์มิน ไมเคิลแองเจโล ตัวอย่างภาพของเขานะคะ จะมีภาพลาปิเอตา ชายหนุ่มเปลือยกาย บอสติเชลลี ภาพของเขาจะมีภาพวสันต์ฤดู กำเนิดวีนัส ราฟาเอล จะมีภาพการสมรสของพระนางพรหมจารี พระแม่มารีชิตติน ในด้านสถาปัตยกรรมนะคะ มีการใช้รูปแบบดั้งเดิมของยุคโรมันมากมาย ซึ่งรวมถึงการใช้เสา ซุ้มโค้ง เพดานโค้ง และหลังคาโดม ผลงานชิ้นสำคัญคือ วิหารเซนต์ปีเตอร์ และวิหารเซนต์ปอล ในด้านจิตรกรรมนะคะ เริ่มมีการเขียนภาพสามมิติ ภาพวาดที่สำคัญได้แก่ 1. ไมเคิลเองเจโล ได้แก่ภาพการตัดสินครั้งสุดท้าย 2. ลีโอนาร์โด ดาวินชี ได้แก่ภาพโมนาลิซาและอาหารมื้อสุดท้าย 3. ราฟาเอล ได้แก่ภาพพระแม่ พระบุตรและจอห์นแบปติสต์ แสดงความรักต่อแม่ที่มีต่อบุตรเป็นภาพเหมือนจริงที่มีชีวิตจิตใจ ในด้านประติมากรรมนะคะ ประติมากรรมที่โดดเด่นได้แก่ผลงานของไมเคิลแองเจโล คือรูปสลักเดวิด รูปชายหนุ่มเปลือยกาย รูปสลักลาปิเอตา รูปพระแม่ประคองพระเยซู
ศิลปะยุคบาร็อกเป็นศิลปะแห่งความหรูหราและอลังการ เกิดขึ้นในศตวรรษที่ 17 โดยเน้นการเคลื่อนไหวพลังงานและการแสดงออกทางอารมณ์ที่เข้มข้น มีลักษณะเด่นคือการใช้แสงและเงาที่แรง การจัดองค์ประกอบที่มีความซับซ้อน และการนำเสนอฉากที่เต็มไปด้วยรายละเอียดและชีวิตชีวา ศิลปะบาร็อกถูกใช้ในการส่งเสริมศาสนาและอำนาจของคริสตจักรโรมันคาทอลิก ผ่านงานจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมที่สร้างความประทับใจและส่งผลต่ออารมณ์ของผู้ชม
ศิลปินและผลงานของศิลปินในยุคบาร็อกนะครับ 1. คาราวัจโจ จิตรกรชาวอิตาลีที่เน้นการใช้แสงและเงาที่เข้มข้นนะครับ ผลงานก็คือ The Calling of Saint Matthew, Judith Beheading Holofernes 2. จานโลเรนโซ เบนินี ประติมากรและสถาปนิกที่มีชื่อเสียงในกรุงโรม ผลงานก็คือ The Ecstasy of Saint Teresa แล้วก็เดวิด 3. ปีเตอร์ พอล รูเบน จิตรกรชาวเฟลมิชที่รู้จักกันในงานที่มีสีสันสดใสและการเคลื่อนไหว ผลงาน The Elevation of the Cross The Garden of Love 4. ดิเอโก เบลัซเกซ จิตรกรชาวสเปนที่มีชื่อเสียงในเรื่องการวาดภาพคนนะครับ ผลงาน Las Matines The Surrender of Breda
ศิลปะโรโกโก้หรือศิลปะแบบหลุยส์ที่14เริ่มพัฒนามาจากศิลปะฝรั่งเศสและการตกแต่งภายในเมื่อคริสตศตวรรษที่18ศิลปินนิยมเล่นเส้นโค้งตัวซีและตัวเอสและเน้นการตกแต่งประดิษฐ์ประดอยครับ
เดอะสวิง วาดโดยศิลปินฌอง ออโนเร ฟาคอนา ผู้มีลักษณะงานที่มีชีวิตชีวาและออกไปในเชิงสุขารมณ์นิยม ดิ เอ็มบาร์เคชัน ฟอร์ ซิเทรา วาดโดยศิลปินฌอง อองตวน วาโต เป็นหนึ่งในนักวาดภาพร่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของศิลปะยุโรป